สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูสวนเพื่อนบ้านอีกแล้วนะครับ นี่ก็ต้น เบลเลอร์เลยนะครับ ก็ นี้ตัดแต่งสาวนะครับ กำลังแตกยอดใหม่ บางต้น ก็ ตัดแต่ง ไปก่อนหน้านั้นแล้ว กิ่งก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย นะ ก็ อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ การตัดแต่ง สาว ถ้าตัดแต่งขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมว่า เป็นตัวผมเองนะ ผมว่าผม จะ ตัดต้นเว้นต้นดีกว่า นะ แล้วก็เหลือ ไว้ หรือถ้าต้นมันโทรมมันไม่ไหวจริงๆ ผมว่าปลูกใหม่ดีกว่านะครับ เนี่ย 3-4 ปี ไม่รู้ว่าจะนะทำสารแล้วออกดอกหรือเปล่า ผมว่าถ้าตัดขนาดนี้น่าจะ อย่างน้อยต้อง3 ปีนะครับ หรือไวที่สุดก็2 ปี นะ ถ้าปลูกใหม่ก็ พอกันนะครับ ถ้าปลูกใหม่นะ แต่กิ่งจะดีกว่าครับ ปลูกใหม่ เนี่ย ดูนี่นะครับ เนี่ย เห็นไหม ยอดใหม่ก็ จะมีปัญหานะครับ ข้อต่อกิ่งก็จะเปราะนะครับ สู้ปลูกใหม่เนี่ย ปลูกใหม่นะครับ ผมว่า กิ่งมันจะดีกว่านะครับ เนี่ยดูดิ หักง่ายนะครับ ข้อต่อมันหักง่าย ไม่เหมือนกับ ลำไยที่ ปลูกใหม่นะครับ ข้อต่อเขาจะเหนียวกว่า นะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมนะครับ นะถ้าใครที่ ตัดแต่งสาวนะครับตัดแต่งสาวแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณ 2-3 ปีนะครับถึงจะทำสาร ได้ นะ เผลอๆ4 ปีนะครับ หนูกิ่ง เต็มเลย แต่ถ้าปลูกใหม่นะครับปลูกใหม่ก็ใช้เวลา ไวที่สุดก็2 ปีนะครับ ถ้าดูแลดีๆนะถ้ารอให้ชัวร์ๆเลย3 ปีขึ้นไปนะครับ 3-4 ปีเนี่ยทำสาร นะใช้เวลาพอๆกันนะครับกับ การแต่งสาว โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ